ผมรักพ่อนะ โอเค พร้อมละ
ไปบริจาคได้
ไป บริจาคได้
คือตอนนี้มาบริจาคเลือดกับเพื่อนๆ เอกสารเซ็นเรียบร้อย อายุยังไม่ถึง 18 ปี
อยากบริจาคสัก 4-5 ลิตรอ่ะ
ผมไม่ทำแล้วใครจะทำใช่ไหม
ผมไม่ทำแล้วใครจะทำครับ
ดูสภาพก่อนไปบริจาค
เหมือนเดิมครับยังไงก็เหมือนเดิมครับ
ยิ้ม
ผมรักพ่อนะครับ ผมรักพ่อนะ โอเค พร้อมละ
ไปบริจาคได้
ไป บริจาคได้
นอนไม่พอ5 ชั่วโมงอะทำไง นอนต่อไม่ได้
เดี๋ยวไปตรวจก่อน ถ้าเลือดข้นก็ไม่รอด
ครับ
เนาะ
เนาะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปเจาะเลือดเพื่อตรวจก่อนนะครับว่า จะบริจาคได้ไหมนะครับ
5 minutes later.
รู้สึกยังไงบ้าง
เฉยๆ เตรียมตัวมาดีนะ
เตรียมตัวมาดีเนาะมาบริจาคเลือด เอาเข้ามาถ่ายกันแบบนี้ในโรงพยาบาลอะ ผู้ป่วยมองเต็มเลยใช่ไหม คือนิดนึง ดื่มน้ำกัน
บริจาคไม่ได้ครับ เศร้าครับ
เศร้าเศร้าเหมือนกันครับ
ไปเพิ่มน้ำหนักมานะ
ใช่แล้วครับ เดี๋ยว อีก 3 เดือนเจอกันครับ
มดกัดอะครับ ทางหลัง ทางหลัง
มาวันนี้ก็ตื่นเต้นนะ รับมาเต็มเอ็นนะเต็มพร้อมมาดี คือถ้ารับมาหมป้อมก็จะเมาเมาหัวหน่อยนะหน้ามืดก็จะนอนพักต่อ แต่เขาเตรียมตัววันนี้ เลือดเนี่ยมันจะบะลอยเลือดมันจะจมมันจะมีควัดอย่างพวกสักอย่างเนี่ย เป็นน้ำสีฟ้าๆเนี่ยเวลาเลือดไป เลือดมันลอยมันเจ็บได้ต้องเป็นเลือดที่มันจมน้ำได้ แล้วปุ๊บก็จะแยกเลือดมาปุ๊บมาทดลองว่าใส่หั่นใส่นี่ได้ก็เสร็จปุ๊บก็ขึ้นเขียง <laughs> เอาเข็ม ใหญ่เลยหัวปากกา ใหญ่หัวปากกาตั้งก็ไว้ นี่มันสุดดำ <laughs> เลือดมันก็จะไหล คิดก็จะไปนั่งชิวๆไงตั้งแอร์สบายใจ โรงเรียนนี่คิดจะได้ตั้งแอร์มาเจาะเลือดได้สบาย
เดี๋ยวมีอะไรมาโชว์
เอาจริงๆก็กลัวนะ เข็มใหญ่ประมาณเนี้ยไม้จิ้มฟันอ่ะโคตรน่ากลัวเลย พอเราเข้าไปจริงๆก็ไม่มีอะไร รอแป๊บหนึ่งบีบได้ แล้วก็ได้ถุงนี้มา ให้ดูกันทีละอย่างเนาะ น้ำ1ขวด นมเดนมาร์ก1กล่อง เอลเซ่1ซอง อันนี้เป็นยาเพิ่มธาตุเหล็ก บัตรผู้บริจาคโลหิต ที่สำคัญเลยโคตรหล่อ เข็มสภากาชาดใช่ไหมข้างในหมดละ ขอตัวไปกินข้าวก่อนหิว